ฉินอวี้โม่ตอนที่388ปัญหามาเยือนฉินสาวชิง เจ้าเมืองเพลิงมายาดูหล่อเหลาและเหมือนสุภาพบุรุษเรียบง่าย อย่างไรก็ตามจากคำบอกเล่าของผู้คนในชนเผ่าเมคาครามตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาเป็นคนหน้าซื่อใจคดยิ่งไปกว่านั้นเขาถือว่าตนเองสูงส่งและไม่ปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนมนุษย์ด้วยกัน เพราะเหตุนั้นหลายคนจึงไม่ชอบหน้าฉินสาวชิงผู้นี้สักเท่าไหร่นัก555ข้าไม่ค่อยเข้าใจนักว่าผู้นำซูหมายถึงอะไร ท่านจะบอกว่าคนที่ท่านไม่ชอบหน้าคือเลี่ยหยางงั้นหรือ แน่นอนว่าเจ้าเมืองฉินเข้าใจความหมายของซูว่างชวนดี เพียงแต่เขาเสแสร้งทำเป็นไม่รับรู้เท่านั้น เลี่ยหยางเป็นคนเชิญชวนเขามาที่ชนเผ่าเมคาครามแห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดของซูว่างชวนเมื่อครู่นี้เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ไว้หน้าเขาเลยสักนิด ซึ่งนี่ก็ทำให้แววตาของฉินสาวชิงฉายแววความคลุมเครือไม่ชัดเจนออกมา ภายในเขตพื้นที่ที่เขากุมอำนาจอยู่ ชนเผ่าเพลิงคำรามเป็นขุมกำลังที่ว่าง่ายที่สุดและแน่นอนว่าเป็นกลุ่มที่ฉินสาวชิงโปรดปรานเป็นที่สุด ส่วนชนเผ่าวิหกโบยบินมักจะเก็บตัวไม่สุงสิงหรือฝักใฝ่ฝ่ายใดและพวกเขาแทบไม่เคยคัดค้านการตัดสินใจของฉินสาวชิง ทว่าขุมกำลังที่เจ้าเมืองฉินรู้สึกไม่ชอบใจมากที่สุดคือชนเผ่าเมคาครามนี่เอง แม้ว่าความแข็งแกร่งของชนเผ่าแห่งนี้จะรั้งท้าย ทว่าพวกเขากลับเป็นกลุ่มคนที่แสดงความเห็นต่อต้านเขามากที่สุดและคัดค้านคำสั่งของเขาบ่อยที่สุด เมื่อใดก็ตามที่คำสั่งของเขาทำให้คนจากชนเผ่าเมคาครามไม่พอใจ พวกเขาก็จะแข็งข้อและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั่น เพิกเฉยไปโดยปริยาย แม้ว่าเขาจะไม่พอใจชนเผ่านี้นัก พวกเขาก็ถือว่ามีพลังพอสมควรและฉินสาวชิงไม่กล้ากระทำการสิ่งใดบุ่มบ่ามอไม่ยั้งคิดจนกว่าจะมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จจริงๆ อย่างไรก็ตามเขาก็พยายามตัดกำลังให้ชนเผ่าเมคาครามอ่อนแอลงเรื่อยๆและต้องการฟูมฟักขุมกำลังใหม่ขึ้นมาแทนที่พวกเขา ทว่าขุมกำลังอื่นๆในอาณาบริเวณนี้ก็ยังไม่สามารถต่อกรชนเผ่าเมคาครามได้ ดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ฉินสาวชิงจึงยังไม่ได้บรรลุในสิ่งที่คาดหวังไว้ 555 เหตุใดเจ้าเมืองฉินจะต้องถามในสิ่งที่รู้อยู่แล้วด้วยเล่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่ยออกไป ซูว่างชวนยิ้มอย่างไม่ปิดบัง เขาไม่ชอบหน้าเจ้าเมืองฉินเลยสักนิด แน่นอนว่าเขาก็ไม่คิดที่จะไว้หน้าเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นซูว่างชวนคาดเดาสาเหตุที่ฉินสาวชิงและเลี่ยหยางมาที่นี่ได้ทันที และเมื่อทราบถึงเจตนาของพวกเขา ซูว่างชวนจึงไม่ต้องการรักษามารยาทอีกต่อไป ผู้นำซูข้าไม่อยากรู้หรอกว่าท่านและผู้นำเลี่ยหยางมีความขัดแย้งอย่างไรกัน วันนี้ที่ข้ามาถึงที่นี่มิใช่เพื่องานชุมนุมของชนเผ่า ทว่าเพื่อมาตามหาคนหวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือแต่โดยดี มิฉะนั้นอย่าหาข้าว่าไม่เตือนเป็นการล่วงหน้า เมื่อฉินสาวชิงเห็นว่าซูว่างชวนไม่ไว้หน้าเขาแม้แต่น้อย สีหน้าของเขาก็บูดบึ้งยิ่งกว่าเดิม เขาไม่เอ่ยเรื่องอื่นอีกต่อไปและพูดตรงเข้าประเด็นพร้อมบอกจุดประสงค์ในการมาที่นี่ เมื่อได้ยินวาจาของฉินสาวชิงซูว่างชวนก็ขยับเข้าไปใกล้ฉินอวีโม่อย่างช้าๆในขณะที่ซูชิงเข้ามาอยู่ข้างซูว่างชวนโดยขวางข้างหน้าฉินอวีโม่ไว้ 555 โปรดพูดมาเถอะท่านเจ้าเมืองมาถึงที่นี่เพื่อมาตามหาผู้ใดงั้นหรือ ซูว่างชวนกล่าวขึ้นเบาๆโดยเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว ฉินอวีโม่คือผู้ที่ช่วยชีวิตของอาอู่ไว้ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่มีทางปล่อยให้ฉินสาวชิงหรือใครหน้าไหนจับตัวนางไปได้ ส่วนอาอู่ก็คือหลานชายของเขาและเขาไม่มีทางยอมให้เลี่ยหยางและพวกพาตัวเขากลับไปเช่นกัน ผู้นำซูจะต้องถามด้วยหรือ เมื่อไม่นานมานี้มีคนแปลกหน้ามาที่ชนเผ่าของท่าน ว่ากันว่ามีผู้ใช้ข่ายอาคมอยู่ด้วย อย่างที่ท่านก็ทราบดีสถานการณ์ของโลกมายาในตอนนี้ตึงเครียดพอสมควร เมื่อมีคนแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นมา เราก็จะต้องนำตัวพวกเขากลับไปและทำการสอบสวนอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นจงส่งตัวผู้ใช้ข่ายอาคมและคนลึกลับนั่นมาเดียยวนี้ ฉินสาวชิงยิ้มขณะสายตาของเขาบรรจบลงที่ข้างหลังซูว่างชวน เมื่อเห็นใบหน้าของฉินอวีโม่ชัดๆเป็นครั้งแรก เขาก็ถึงกับชะงักไปเล็กน้อยแม้ว่าได้ยินจากคำบอกเล่ามาก่อนแล้วว่าฉินอวีโม่เป็นสตรีผู้งดงามอย่างยิ่ง เจ้าเมืองฉินก็ไม่คาดคิดว่านางจะงดงามถึงขั้นนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พานพบโฉมนารีที่งดงามเหนือมนุษย์เช่นนี้ แม้แต่หลานสาวของเจ้าเมืองมายาที่ว่างดงามนักก็เทียบกับสตรีตรงหน้าเขาไม่ได้ เมื่อสัมผัสได้ถึงแววตาตะลึงของฉินสาวชิง ฉินอวีโม่ก็ไม่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังอีกต่อไป เมื่อครู่เลี่ยหยางและเลี่ยซานก็จ้องมองนางอย่างไม่ละสายตาอยู่พักใหญ่และขณะนี้เจ้าเมืองฉินก็มองนางอีกจนทำให้นางรู้สึกอึดอัดขึ้นมา ยิ่งไปกว่านั้นจุดประสงค์ในการมาเยือนของพวกเขาเหล่านี้ก็คือตัวนางเอง และนักฆ่าสาวไม่อาจทนซ่อนตัวอยู่ข้างหลังได้ พวกท่านกำลังตามมาหาข้างั้นหรือ เมื่อก้าวอ้อมหลังซูว่างชวนและผ่านไปหยุดยืนข้างหน้าเขา ฉินอวีโม่ก็เอ่ยขึ้นเบาๆ นางต้องยอมรับเลยว่าการกระทำของซูว่างชวนและซูชิงที่เข้ามาขวางข้างหน้านางไว้อย่างรวดเร็วนั้นทำให้นางรู้สึกประทับใจและชื่นชมพวกเขามากยิ่งขึ้น หากว่าซูว่างชวนและซูชิงผลักนางออกไปโดยตรง นางก็คงจะไม่สบอารมณ์นักและความรู้สึกดีๆที่มีต่อพวกเขาก็คงจะสลายหายไปอย่างสิ้นเชิง เจ้าคือจอมยุทธลึกลับที่จู่ๆก็โผล่ออกมาอย่างไม่มีที่มาสินะ เมื่อฉินอวีโม่เดินออกมาฉินสาวชิงก็เรียกสติกลับมาอย่างรวดเร็ว หลังจากปรับสีหน้าให้เป็นปกติเขาก็เอ่ยขึ้นเบาๆ 555 พวกท่านแห่กันมาถึงที่นี่เพราะต้องการตามหาใครบางคน ทว่าท่านกลับไม่รู้หรือว่าข้าคือคนที่ท่านตามหา ฉินอวีโม่ยิ้มยียวนอย่างไร้ซึ่งความหวั่นเกรงใดๆ ก่อนเดินทางมาที่ชนเผ่าเมคาคราม นางคาดการไว้แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง เพราะเหตุนั้นนางจึงเตรียมความพร้อมบางอย่างไว้เป็นการล่วงหน้าแล้ว ฉินสาวชิงผู้นี้เป็นยอดฝีมือขอบเขตเซียนขั้น6และนางก็ต้องการพิสูจน์ให้รู้ว่าความแตกต่างระหว่างนางและตัวเขาจะมากมายเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นหากการต่อสู้เกิดขึ้นจริงๆต่อให้นางจะสู้เขาไม่ได้นางก็ยังมีคฤหาสน์เฟิงหัวเป็นที่หลบซ่อนจากภัยอันตราย ฉินสาวชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อฉินอวีโม่เอ่ยอย่างไม่สะทกสะท้าน ทัศนคติและอากัปกิริยาของนางทำให้เขาไม่พอใจนัก ปกติแล้วทุกๆคนมักที่จะแสดงท่าทีเคารพนอบน้อมต่อเขา ทว่าสตรีผู้นี้ริอาจพูดจายียวนกับเขาเช่นนี้ นางไม่เห็นหัวเขาและตำแหน่งเจ้าเมืองของเขาเลยสักนิด ในเมื่อเจ้ากล้าแสดงตัวแล้วเช่นนั้นก็ตามข้ากลับไปที่จวนเจ้าเมืองแต่โดยดีเถอะ อย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ ฉินสาวชิงเอ่ยพร้อมด้วยแววตาอาฆาตมาดร้ายต่อฉินอวีโม่อย่างเปิดเผย ไม่สหายน้อยยอวีโม่เป็นแขกผู้มีเกียรติของชนเผ่าเมคาคราม หากเจ้าเมืองต้องการสอบสวนตัวตนของนางก็ให้ส่งคนมาที่นี่ สหายน้อยยอวีโม่จะอยู่ในชนเผ่าเมคาครามของเราตลอดเวลา ถึงอย่างไรไม่ว่าจะสอบสวนในที่ใดก็ย่อมมีค่าเท่ากัน ซูว่างชวนเอ่ยคัดค้านทันทีและก้าวออกมายืนข้างหน้าฉินอวีโม่อีกคราพร้อมแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ข้าจำได้ว่าไม่เคยมีกฎเช่นนั้นในโลกมายา ยิ่งไปกว่านั้นสหายน้อยยอวีโม่และคณะก็เป็นผู้ใช้ข่ายอาคม ไม่ว่าจะไปที่ใดก็ย่อมได้รับความเคารพสูงสุดจากผู้คน ดูเหมือนว่าท่านเจ้าเมืองจะไม่เข้าใจกฎข้อนี้ ซูชิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาพร้อมก้าวไปยืนข้างฉินอวีโม่อย่างไม่กลัวเกรง โลกมายาไม่เคยมีกฎเกณฑ์มาก่อนนะว่าคนแปลกหน้าไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้าออกจากพื้นที่ใดๆยิ่งไปกว่านั้นสำหรับผู้ใช้ข่ายอาคมในโลกมายาแห่งนี้ก็ถือเป็นอาชีพที่ทุกขุมกำลังให้ความเคารพอย่างที่สุด การที่ฉินสาวชิงจงใจทำเช่นนี้เกรงว่าเขาคงจะถูกยุแยงโดยเลี่ยหยาง ผู้นำซูคิดจะละเมิดคำสั่งของท่านเจ้าเมืองงั้นหรือ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีนักเลี่ยหยางก็เอ่ยเสริมขึ้นเพื่อกล่าวหาซูชิงและซูว่างชวนโดยตรง ผู้นำเลี่ยหยางไม่ต้องพูดอะไรแล้วความบาดหมางระหว่างเราประจักษ์ชัดเจนดี การที่ข้าไม่บุกไปถึงถิ่นของท่านมิใช่เพราะเกรงกลัว ทว่ามันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเมื่อใดก็ตามที่ถึงเวลาเหมาะสม เราจะไปหาถึงที่เพื่อสะสางเรื่องนี้ให้จบไป ส่วนวันนี้จะไม่มีใครหน้าไหนจับตัวสหายน้อยยอวีโม่ไปได้ทั้งนั้น ซูว่างชวนชำเลืองมองเลี่ยหยางและกล่าวด้วยน้ำเสียงอาฆาตมาดร้าย ซูว่างชวนไม่เคยลืมเรื่องบาดหมางระหว่างพวกเขาและเลี่ยหยาง เพียงแต่กำลังรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เมื่อเวลานั้นมาถึงเลี่ยหยางจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินน้ำเสียงแน่วแน่และหนักแน่นของซูว่างชวน เจ้าเมืองฉินก็รู้สึกว่าอำนาจของตนเองกำลังถูกท้าทาย ซูว่างชวนเจ้าไม่เห็นหัวเจ้าเมืองอย่างข้าเลยหรือ เชื่อเถอะว่าข้าจะถอดถอนชนเผ่าของเจ้าออกจากตำแหน่งสามขุมกำลังใหญ่และทำให้เจ้ากลายเป็นศัตรูกับทุกขุมกำลังในเมืองเพลิงมายา ฉินสาวชิงลั่นวาจาเย็นชาและแรงกดดันอันทรงพลังก็แผ่จากร่างของเขาทันทีเพื่อครอบงำซูว่างชวนและคนอื่นๆ เจ้าเมืองฉินเราเคารพท่านในฐานะเจ้าเมืองทว่านั่นมิได้หมายความว่าเราจะต้องเกรงกลัวท่าน ชนเผ่าเมคาครามของเราอยู่มานานหลายร้อยปี หากท่านตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้น เราก็ไม่รังเกียจที่ย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น ข้าเชื่อว่าเจ้าเมืองวารีมายาจะให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ซูชิงเอ่ยอย่างไม่หวาดหวั่นต่อฉินสาวชิงแม้แต่น้อย แม้ว่าแรงกดดันของฉินสาวชิงจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เขาก็ยังไร้ซึ่งความเกรงกลัวใดๆ เมื่อสมาชิกคนอื่นๆของชนเผ่าคนอื่นได้ยินวาจาของซูชิง พวกเขาก็เห็นด้วยไม่มีผู้ใดเกรงกลัวต่อพลังของเจ้าเมืองฉินเลยสักนิด ท่านผู้นำผู้ถูกจอมยุทธอวีโมเป็นแขกผู้มีเกียรติสูงสุดของที่นี่ พวกเราจะไม่มีทางยอมให้ใครจับตัวนางไปได้ ซูชิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่หนักแน่น เลี่ยหยางสักวันหนึ่งข้าจะต้องล้างแค้นให้กับการกระทำของชนเผ่าเพลิงคำรามด้วยตัวเอง เลี่ยซาน เจ้าเป็นคนริเริ่มเรื่องนี้และเจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต อาอู่สบตาเลี่ยหยางและเลี่ยซานสีหน้าของเขาเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น อาอู่เจ้าคนทรยศเจ้าทรยศต่อชนเผ่าเพลิงคำรามช่างน่าเสียดายจริงๆที่ข้าไม่ฆ่าเจ้าตั้งแต่แรก เจ้ามันก็น่ารำคาญเหมือนกับพ่อของเจ้าไม่มีผิด เลี่ยซานมองอาอู่ก่อนเอ่ยตอบโต้ เลี่ยซานหุบปากไปซะ เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดถึงพ่อข้า เมื่อได้ยินวาจาของเลี่ยซานสีหน้าของอาอู่ก็ครอบงำไปด้วยความหม่นหมองทันที รนหาที่ตายเสียแล้ว วาจาโกรธเกรี้ยวของอาอู่ส่งผลให้เลี่ยซานเหวี่ยงฝ่ามือฟาดออกไปหาอาอู่ทันที เจ้าต่างหากที่รนหาที่ตาย เจ้าโง่ เมื่อหานอวีซึ่งอยู่ข้างกายอาอู่ได้ยินวาจาและเห็นการเคลื่อนไหวของเลี่ยซาน เจ้าหนูน้อยก็โมโหทันที ซูว่างชวนและซูชิงเห็นฝ่ามือของเลี่ยซานพุ่งตรงเข้าหาอาอู่ และเมื่อทั้งสองกำลังจะเคลื่อนไหวออกไป พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงลมพัดผ่านอย่างรุนแรง วืด ฝ่ามือวายุของเลี่ยซานอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในทางกลับกันรอยประทับฝ่ามือสีแดงสามฝ่ามือก็ปรากฏบนใบหน้าของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาถูกฝ่ามือฟาดเข้าไปที่ใบหน้าอย่างจัง โอ๊ยเจ็บมือชะมัด หานอวีถูข้อมือของตนเองขณะสายตามองไปที่เลี่ยซานอย่างยียวน เมื่อครู่มันพุ่งตรงไปตบฝ่ามือวายุนั้นจนสลายไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนั้นมังกรน้อยก็ปรากฏกายข้างเลี่ยซานและตบเขาอย่างรุนแรง เลี่ยซานนั้นมีพลังเพียงขอบเขตเจ้าสุริยะขั้นสูงสุดเท่านั้น มีที่ไหนเขาจะสู้กับพลังของหานอวีได้ เขาไม่สามารถตอบสนองใดๆด้วยซ้ำขณะหานอวีกลับมาอยู่ในจุดเดิมก่อนหน้านี้ราวกับไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน เมื่อเห็นแววตายียวนของเจ้าหนูน้อย เลี่ยซานก็เดือดดาลทันที ไอ้ลูกหมาข้าจะฆ่าเจ้า พร้อมเสียงตะโกนกร้าวร่างของเลี่ยซานก็พุ่งตรงไปหมายจะโจมตีหานอวีให้จงได้ตอนที่389ลูกพลับอ่อนปัง ก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวเลี่ยซานก็รู้สึกว่าช่วงท้องของตนเองถูกซัดเข้าอย่างจัง พลัก ร่างของเขาก็กระเด็นออกไปก่อนร่วงลงพื้นอย่างแรงและกระอักเลือดออกมา มีพลังเพียงขอบเขตเจ้าสุริยะขั้นสูงสุด แต่คิดจะเทียบชั้นกับข้างั้นหรือ เจ้ารนหาที่ตายเสียแล้ว ร่างเล็กๆจ้ำม่ำของหานอวีกลับไปยืนอยู่ข้างอาอูอีกครั้งและกล่าวอย่างวางท่า เมื่อได้ยินวาจาเย่อหยิ่งจากเด็กน้อย ชาวชนเผ่าเมคาครามต่างก็หัวเราะพรวดออกมาอย่างงอดไม่ได้ ในขณะที่สีหน้าของเลี่ยหยางและฉินสาวชิงเหยเกด้วยความไม่พอใจ อย่างไรก็ตามบัดนี้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจถึงพลังความแข็งแกร่งที่แท้จริงของหานอวีแล้ว แม้ว่าเขาจะดูเป็นเพียงแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง ทว่ากลับมีพลังที่ไม่ธรรมดาเลย การที่จอมยุทธในขอบเขตเจ้าสุริยะขั้นสูงสุดก็ไม่ใช่คู่มือของเขาแม้แต่น้อยนั้น บางทียอดฝีมือในขอบเขตเซียนก็อาจจะไม่ใช่คู่มือของเขาเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่แปลกใจเลยที่จะหยิ่งยโสเช่นนี้ ที่แท้เจ้าเองก็มีพลังพอสมควร ฉินสาวชิงยิ้มเย็นอย่างเย้ยหยันและแรงกดดันอันทรงพลังแผ่ตรงไปกดขี่หานอวีโดยตรง ขอโทษด้วยแต่แรงกดดันของเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก สีหน้าของหานอวีไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย เขาชำเลืองมองฉินสาวชิงด้วยหางตาอย่างหยามเหยียดและไม่แยแสแรงกดดันที่แผ่ออกมาเลยสักนิด ในฐานะมังกรทองห้าเล็บต่อให้เป็นแรงกดดันของยอดฝีมือในขอบเขตเซียนก็ไม่ได้มีผลใดๆต่อมันแม้แต่น้อย ฉินสาวชิงผู้นี้เป็นเพียงจอมยุทธขอบเขตเซียนขั้น6แน่นอนว่าแรงกดดันเหล่านั้นไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ซานเอ๋อไรเจ้าเป็นอะไรหรือไม่ เลี่ยหยางปรีเข้าไปหาเลี่ยซานและเอ่ยถามด้วยความเป็นกังวล ท่านพ่อข้าไม่เป็นไรขอรับ เลี่ยซานส่ายศีรษะพร้อมกล่าวยืนยันว่ายังปกติดี แม้ว่าลูกเตะของหานอวีเมื่อครู่จะทำให้ร่างของเขากระเด็นออกไป มันก็มิได้ทำให้เขาบาดเจ็บนักทว่าในตอนนี้ความอัปยศอดสูอย่างที่สุดกำลังเกาะกุมในหัวใจของเขา การถูกหยามเกียรติเช่นนี้โดยเด็กตัวเล็กๆทำให้เขาอารมณ์เสียอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าแรงกดดันของตนเองไม่มีผลใดๆต่อหานอวี ฉินสาวชิงก็ขมวดคิ้วไม่ได้และใบหน้าของเขาเริ่มบูดบึ้งยิ่งกว่าเดิม เขาไม่คิดเลยว่าคนลึกลับกลุ่มนี้จะรับมือได้ยากเช่นนี้ ไอ้เด็กชั่วข้าขอท้าดวลกับเจ้า เลี่ยซานย่างสามขุมตรงเข้าไปหาหานอวีและจ้องหน้าอีกฝ่ายตาเขมองอ เจ้าก็รู้ว่าเจ้าสู้ข้าไม่ได้ยังอยากจะถูกอัดอีกงั้นหรือ หานอวีย่นปากและกล่าวอย่างเย้ยหยัน เมื่อได้ยินคำพูดของหานอวีฉินอวีโม่และมันยากอดหัวเราะไม่ได้ เหล่าอสูรทั้งหลายในคฤหาสน์เฟิงหัวก็หัวเราะชอบใจเช่นกัน มังกรน้อยตัวนี้พูดจาฉะฉานและขวานผ่าซากมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้คู่สนทนาแทบอยากกลั้นใจตาย ซูว่างชวนและคนอื่นๆก็หัวเราะออกมาไม่ได้เช่นกัน ทว่าอาอู่และซูน่าหัวเราะเสียงดังยิ่งกว่า พวกเขาทั้งหมดต่างก็เอ็นดูในความน่ารักน่าชังของหานอวี ไม่คิดเลยว่าเขาจะพูดจาได้อย่างน่าขันเช่นนี้ ใบหน้าของเลี่ยซานแดงก่ำและบูดบึ้งจนแทบดูไม่ได้ อย่างไรก็ตามหานอวีพูดถูกเพราะว่าตัวเขาเอาชนะเด็กน้อยตรงหน้าไม่ได้จริงๆ พลังที่หานอวีแสดงให้เห็นเมื่อครู่นี้น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงและเลี่ยซานสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันมหาศาล แม้ในเวลาที่เผชิญหน้ากับยอดฝีมือขอบเขตเซียนภายในชนเผ่า เขาก็ไม่เคยรู้สึกอ่อนแอและไร้พลังเช่นนี้ เมื่อเห็นอาอู่และซูน่าที่ยังคงหัวเราะคึกคักไม่หยุด เลี่ยซานก็ตวัดสายไปมองและฉายแววตาอาฆาตออกไป อาอู่เจ้ากล้าสู้กับข้าหรือไม่ ในเมื่อเอาชนะหานอวีไม่ได้เขาจึงมองหาลูกพลับอ่อนผลอื่นหากว่าเขาสังหารอาอู่ได้สำเร็จการมาเยือนชนเผ่าเมคาครามในครานี้ก็จะไม่สูญเปล่า ดอกจันรวน SHIC ลูกพลับอ่อนใช้เปรียบเทียบคนที่อ่อนแอถูกคนอื่นรังแกหรือพ่ายแพ้ได้ง่ายๆเลี่ยซานเจ้าควรรู้สึกอายบ้างนะอาอู่มีพลังเพียงขอบเขตเจ้าพิภพขั้นสูงสุดและมีอายุน้อยกว่าเจ้าหลายปี เจ้ายังกล้าท้าสู้กับเขาอีกงั้นหรือ อาอู่ยังไม่ทันเอ่ยตอบทว่าซูน่าเอ่ยแทรกขึ้นก่อน หากเจ้ากำลังมองหาคู่ต่อสู้แล้วก็ข้าผู้นี้จะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าเอง แล้วเจ้าจะได้รู้ว่าใครบ้างที่เหนือชั้นกว่าเจ้า อย่ามากล่าวโทษว่าข้าโหดร้ายเกินไปก็แล้วกัน หลังจากสิ้นเสียงของนางแส้สีแดงเพลิงก็ปรากฏในมือของซูน่าและโทสะของนางปะทุออกไปอย่างไม่ปิดบัง ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของซูน่าอยู่ในขอบเขตเจ้าสุริยะขั้นสูงสุดเช่นกันและพรสวรรค์ของนางก็อยู่ในระดับที่สูงพอสมควร ยิ่งไปกว่านั้นนางก็มีประสบการณ์การต่อสู้ที่โชกโชน นางมั่นใจว่าตนเองจะได้เปรียบเหนือกว่าเลี่ยซานอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินวาจาของซูน่าและสัมผัสถึงโทสะของนาง เลี่ยซานก็เกิดความลังเลขึ้นมา เขาจะไม่รู้จักซูน่าได้อย่างไร นี่คือสตรีที่บ้าระห่ำเขาเคยประชันฝีมือกับนางมาก่อนแล้วและครานั้นนางก็เอาชนะเขาได้อย่างราบคาบ ถามว่าตอนนี้เขาจะกล้าต่อสู้กับนางได้อย่างไรอีก อย่างไรก็ตามซูน่าลั่นวาจาออกมาเช่นนี้หากเขาไม่ตอบตกลงมันจะทำให้เขาเสียหน้าไม่น้อยยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเมืองฉินก็อยู่ที่นี่และเขาต้องการแสดงฝีมือให้เจ้าเมืองรู้สึกประทับใจในตัวเขา ทว่าเมื่อหันไปเห็นฉินอวีโม่ซึ่งกำลังยิ้มมุมปากเล็กน้อย จู่ๆเลี่ยซานก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัว ซูน่าข้าจะไม่สู้กับเจ้าข้าอยากสู้กับนางไม่รู้ว่านางจะกล้ารับคำท้าของข้าหรือไม่ สายของเลี่ยซานบรรจบลงที่ฉินอวีโม่พวกเขาเดินทางมาถึงชนเผ่าเมคาครามแห่งนี้เพื่อจับตัวฉินอวีโม่และพวกพ้อง และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ทดสอบพลังของอีกฝ่ายเช่นกัน ฉินอวีโม่มีอายุน้อยกว่าซูน่าเล็กน้อยและเลี่ยซานไม่อาจสัมผัสถึงพลังของนาง เพราะเหตุนั้นเขาจึงเชื่อว่าฉินอวีโม่น่าจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับคุณหนูแห่งชนเผ่าเมคาครามผู้นี้ เจ้าแน่ใจหรือ เมื่อสายตาของเลี่ยซานหยุดลงที่นาง ฉินอวีโม่ก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ไม่คิดเลยว่านางจะกลายเป็นลูกพลับอ่อนในสายตาของเลี่ยซาน ในเมื่อเป็นเช่นนี้นางจะแสดงให้เลี่ยซานได้เห็นว่าลูกพลับที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมนั้นเป็นอย่างไร วาจาของเลี่ยซานทำให้ซูน่าอาอูและคนอื่นๆตกใจไปชั่วขณะจากนั้นพวกเขาก็แทบกลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้ เลี่ยซานช่างโง่เขลาเบาปัญญายิ่งนักที่มองฉินอวีโม่เป็นคนอ่อนแอ เขาไม่ได้ทราบจากหลิวจื้อหรอกหรือว่าฉินอวีโม่คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด การท้าดวลกับฉินอวีโม่ไม่ต่างไปจากการเดินเข้าหาความตาย หากนางไม่ยั้งมือเลี่ยซานก็คงไม่เหลือแม้แต่เศษซากอย่างแน่นอน เมื่อเห็นฉินอวีโม่ขยิบตาส่งสัญญาณให้ ซูน่าและอาอู่ก็พยายามหุบรอยยิ้มไว้ มัญญาและหานอวีเองก็พยายามกลั้นหัวเราะเช่นกันและแสร้งแสดงท่าทีว่าประหลาดใจ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าหัวเราะจนท้องแข็งไปหมดแล้ว เจ้าโง่นั่นต้องการจะสู้กับนายหญิงของพวกเรา ภายในคฤหาสน์เฟิงหัวเสี่ยวเฮยและอสูรตัวอื่นๆล้มกลิ้งอยู่บนพื้นเพราะการหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ไม่คิดเลยว่าจะมีผู้ใดที่มองว่านายหญิงผู้ทรงพลังและเก่งกล้าสามารถของพวกมันเป็นลูกพลับอ่อน มนุษย์โง่เขลาผู้นั้นไม่รู้หรือว่านายหญิงของพวกมันคือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุด ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้นายหญิงชักจะเจ้าเล่ห์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เสี่ยเยี่ยอดยิ้มไม่ได้ขณะกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นายหญิงจะต้องเรียนรู้มาจากฮานโม่ฉือผู้นั้นเป็นแน่ นายคนนั้นมักจะซ่อนแผนการและเล่ห์กลเอาไว้มากมาย หลิวหยาแสดงความเห็นออกมานี่เป็นเหมือนดั่งสำนวนที่ว่า คนใกล้ชาติติดสีแดงคนใกล้หมึกติดสีดำ ดอกจันจินซูเซ่ชิคนใกล้ชาติติดสีแดงคนใกล้หมึกติดสีดำอุปมาว่าคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนหรือใกล้กับอะไรก็จะติดนิสัยหรือสิ่งนั้นมาด้วย อสูรตัวอื่นๆก็หัวเราะด้วยความชอบใจไม่ได้ แน่นอนว่าตอนนี้ฉินอวีโม่ไม่ได้รับรู้ว่าอสูรมายาทั้งหลายของนางกำลังพูดคุยอะไรกันอยู่ หากนางรู้แล้วก็นางก็คงปรี่เข้ามาจัดการพวกมันในทันที ไม่จอมยุทธอวีโม่คือแขกมีผู้เกียรติของชนเผ่าเรา หากนางได้รับบาดเจ็บขึ้นมามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีต่อชื่อเสียงของชนเผ่าเรา หากเจ้าอยากสู้ก็มาสู้กับข้าข้าให้สัญญาว่าข้าจะไม่อัดเจ้าจนน่วมเกินไป ซูน่าเอ่ยออกมาและจงใจเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อหลอกให้เลี่ยซานตายใจว่าฉินอวีโม่อ่อนแอ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเลี่ยซานก็ยิ่งมั่นใจในข้อสันนิษฐานของเขามากขึ้น ก่อนหน้านี้เขาได้ฟังเรื่องราวมาจากหลิวจื้อแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าฉินอวีโม่คือผู้ที่ทรงพลังที่สุดซึ่งหลิวจื้อกล่าวถึง เขาเชื่อมั่นใจสัญชาตญาณของตนเองว่าหานอวีและมันยาคือผู้แข็งแกร่งในขณะที่ฉินอวีโม่คือผู้ที่อ่อนแอที่สุด เมื่อได้เห็นอากัปกิริยาร้อนรนของสู้นา เขาก็เชื่อว่าตนเองคิดถูกแล้ว เหอะบอกมาเถอะว่าเจ้ากล้ารับคำท้าหรือไม่ เลี่ยซานไม่ใส่ใจเรื่องนี้ในขณะที่เลี่ยหยางมองมาที่เขาและพยักศีรษะเมื่อสบตากัน จากนั้นเขาก็มองไปที่ฉินอวีโม่พร้อมกับแววตาที่ดุดันขึ้นมาอย่างกระทันหัน การรับปากไม่ใช่ปัญหาหรอกทว่าวันนี้คือวันชุมนุมของชนเผ่าเมคาคราม หากไม่มีการเดิมพันมันก็คงจะไม่สนุกไม่ใช่หรือ ฉินอวีโม่ยิ้มบางๆนางมิใช่คนที่จะต่อสู้กับผู้อื่นอย่างไร้เหตุผล หากผู้ใดต้องการสู้กับนางก็ต้องยอมแลกบางอย่างเช่นกัน หือเจ้าอยากจะเดิมพันอะไรล่ะ เมื่อได้ยินวาจาของฉินอวีโม่เลี่ยซานก็กล่าวพร้อมแค่นเสียงเบาๆ เจ้าอยากพาตัวข้ากลับไปที่จวนเจ้าเมืองไม่ใช่หรือ หากข้าแพ้ข้าจะตามเจ้าไปที่นั่นแต่โดยดีข้าและอาอู่จะกลับไปกับเจ้าตามที่เจ้าต้องการ ฉินอวีโม่ยิ้มและกล่าวถึงเงื่อนไขการเดิมพันที่ล่อตาล่อใจ นางเชื่อว่าฉินสาวชิงที่ยืนนิ่งด้วยใบหน้าเคร่งขรึมอยู่ด้านข้างจะอยู่เฉยไม่ได้แน่ แล้วหากเจ้าชนะล่ะ ในที่สุดฉินสาวชิงก็เอ่ยออกมาไม่ได้ เขาไม่ได้ต้องการสู้กับชนเผ่าเมคาครามโดยตรง หากเขาสามารถนำตัวฉินอวีโม่และพวกกลับไปได้โดยที่ไม่มีการปะทะ มันก็จะเป็นการดีที่สุด ง่ายมากหากข้าบังเอิญเอาชนะได้พวกเจ้าและคนของพวกเจ้าทั้งหมดห้ามย่างกรายเข้ามาในระยะอิทธิพลของชนเผ่าเมคาครามเป็นเวลา100 วัน ฉินอวีโม่ยิ้มและแซงแสดงท่าทีว่าตนเองไม่มีความมั่นใจ ทว่าคำพูดของนางทำให้ฉินสาวชิงลังเลอย่างเห็นได้ชัด ท่านเจ้าเมืองรับปากไปก่อนเถอะข้าเชื่อว่านางไม่ได้แข็งแกร่งนัก ยิ่งไปกว่านั้นซานเอ๋อไรยังมีไพ่ตายซ่อนไว้และไม่มีทางแพ้แน่ เมื่อถึงตอนนั้นเราจะจับตัวคนพวกนี้กลับไปและพวกนางจะอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเรา เลี่ยหยางกระซิบข้างหูฉินสาวชิง เขาเชื่อว่าเลี่ยซานจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน หากจับตัวฉินอวีโม่กลับไปได้อย่างง่ายๆแน่นอนว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เอาละตกลงตามนี้หวังว่าเจ้าจะไม่ผิดคำพูดในภายหลัง ในที่สุดฉินสาวชิงก็พยักศีรษะและสบตากับเลี่ยซานด้วยสีหน้าแววตาที่พยายามสื่อบางอย่าง เลี่ยซานพยักศีรษะบ่งบอกว่าเขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่และเอาชนะฉินอวีโม่ให้จงได้ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่มีทางทำเช่นนั้นหรอกแต่ข้าก็เป็นกังวลว่าเจ้าเมืองฉินจะผิดคำพูดในภายหลังเช่นกัน ฉินอวีโม่กล่าวพร้อมรอยยิ้มฉินสาวชิงเลี่ยหยางและเลี่ยซานไม่ใช่คนดี หากสถานการณ์ไม่ราบรื่นและพวกเขายกเลิกสัญญาขึ้นมาอย่างกระทันหัน การต่อสู้ครั้งนี้ก็คงสูญเปล่าและฉินอวีโม่ไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้น ให้ทั้งสองฝ่ายกล่าวคำสาบานก่อนเถอะ จู่ๆซูว่างชวนก็เอ่ยขึ้นมาเขาได้ยินเรื่องความแข็งแกร่งของฉินอวีโม่มาจากอาอู่แล้ว แม้ว่าเขาจะกังวลใจอยู่เล็กน้อย เขาก็เลือกที่จะเชื่อมั่นใจตัวฉินอวีโม่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินสาวชิงก็แสดงสีหน้าไม่สบอารมณ์อย่างเห็นได้ชัด เจ้าเมืองฉินสหายน้อยยอวีโม่เป็นแขกผู้มีเกียรติของเรา หากนางแพ้เรารับประกันไม่ได้ว่านางจะผิดคำสัญญาหรือไม่ ทว่าหากมีการกล่าวคำสาบานไว้ตั้งแต่แรก อย่างน้อยท่านก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซูชิงกล่าวเสริมเขาเองก็เลือกที่จะเชื่อในความสามารถของฉินอวีโม่เช่นกัน เมื่อได้ยินวาจาของซูว่างชวนและซูชิง ฉินสาวชิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยทว่าพยักศีรษะและตอบตกลงแต่โดยดี ซูว่างชวนและซูชิงเป็นคนที่รับมือได้ยากอยู่แล้ว หากพวกเขายืนกรานที่จะปกป้องฉินอวีโม่ เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น หากมีการกล่าวคำสาบานไว้ล่วงหน้า ทันทีที่เลี่ยซานเป็นฝ่ายชนะเขาก็ไม่จำเป็นต้องลงมือทำสิ่งใดอีก ทั้งสองฝ่ายตอบตกลงและกล่าวคำสาบานท่ามกลางสายตาของทุกคน ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรทั้งสองฝ่ายก็จะปฏิบัติตามข้อตกลงที่ตั้งไว้ เลี่ยซานหวังว่าจะไม่เกิดเรื่องผิดพลาดใดๆขึ้น ฉินสาวชิงมองไปที่เลี่ยซานพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เลี่ยซานพยักศีรษะขณะแผ่สภาวะพลังมุ่งร้ายออกมาอย่างไม่ปิดบัง เวลานี้เขาทำได้เพียงแค่สู้อย่างเต็มที่และเอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ น่าเสียดายที่เลี่ยซานไม่รู้เลยว่าตนเองเลือกเป้าหมายผิดตั้งแต่ต้น ผลขององค์การต่อสู้ครานี้ได้ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำตอนที่389ลูกพลับอ่อน